สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่จะมาบอก หรือว่าบอกเคล็ดลับนะครับในการ ฝึกเดาะฟุตบอลนะครับ เคล็ดลับที่1นะครับให้เราเริ่มจากง่ายไปหายากก่อน ก็คือเริ่มเดาะจากเท้าที่ถนัด ครั้งเดียวนะครับ ตกพื้นแล้วก็จับแล้วมาเดาะใหม่นะครับ ตัวอย่างแบบนี้เลยครับ หรือว่าใครที่ยังควบคุมบอลยังไม่ได้นะครับ ก็ให้เดาะแล้วก็จับก่อนนะครับ แบบนี้ครับ ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจน ควบคุมบอลนะครับ ควบคุมทิศทางได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อเราควบคุมได้ดีขึ้นแล้วนะครับ เราจะเพิ่มนะครับจำนวนครั้งจาก1ครั้งเป็น2ครั้งนะครับ ไปดูกัน เราจะทำช้าๆนะครับ เราจะไม่รีบ เมื่อเราควบคุมทิศทางควบคุมบอลได้แล้วนะครับ จาก2ครั้งก็เพิ่มเป็น3ครั้ง4ครั้งไปเรื่อยๆ ดูครับ คนที่ฝึกใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ใครทำได้แล้วควบคุมบอลได้ดีแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ไปดูกัน